มาดูครับในคู่สุดท้ายครับของค่ำคืนนี้ครับในเกมแรกครับเทอร์มาที่เกมมิ่งครับกับเชล KOG สวัสดีครับแบนออกไปก็ฟิโอราครับผมกากาสแล้วก็การิโอครับส่วนทางด้านตัวของ King of Gamer ครับผมเป็นลีซินครับ Six แล้วก็คามิลนะครับแล้วมาตัวแรกครับลูเซียนครับผมอาจจะเห็นบ่อยมากๆครับผม ในวันนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะมีมาพร้อมๆกับนามิเนาะที่เป็นแพ็คคู่ที่ดีที่สุดครับมันมาด้วยเรื่องของการ buff item ด้วยนะต่างๆนานาเลยทีเดียวแล้วก็กดมาเป็นบรัมครับผมแล้วก็คอกี้ครับ
ครับ
King of Gamer
คือ ครับผมในรอบของก่อนหน้านี้จะเป็น Open ใช่ไหมครับในวันสุดท้ายอ่ะเป็นวันแรกนะที่ลูเซียนเนี่ยมีให้เล่นกันจริงๆนะครับก็คือยังคงทันอยู่ที่จะเปลี่ยน
ครับผม
patch นะแต่ตอนนั้นคือแทบไม่มีใครกล้าเล่นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ใหม่แล้วก็ comp ยังไม่รู้ว่าจะไปแนวทางไหนนะครับมีการศึกษากันมาเนี่ยจนถึงอันเนี้ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับนะมันก็แบบค่อนข้างดูดีขึ้นมาแล้วพออัพ patch ใหม่ขึ้นมานี่ครับกลายเป็นว่าตัวละครที่นิยมเลยครับเพราะว่า จาก item ใหม่เนาะที่มันแบบอัพขึ้นมาแล้วก็เพิ่มขึ้นมาทำให้ทางด้านของลูเซียนเนี่ยเก่งขึ้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Essence River นะครับนะที่โอ้ชอบมากเลยคีสายเวทนะครับนะเอาชอบหมดนะเอสเดียวยังชอบเลยนะครับผมไหลมาต่อทางด้านของการเลนแล้วก็ชาว่านเลยนะครับนะ
ครับ อืม อ่า <laughs>
J4 นั่นเองนะครับนะในส่วนของ Third Party นะแต่พวกเขายังต้องการ support ดีๆอยู่อีกนะครับนะซึ่งแน่นอนว่านามิก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะให้เล่นกับทางด้านของนามิเนี่ยแหละครับ ในส่วนของ King of Gamer ครับพวกเขามาเป็นทางด้านของคอกี้คลาสสิกครับ แล้วก็เลงเน็กตันนะครับ จะเล่นคล้ายๆกันรู้สึกว่าคู่2ไหมที่พยายามจะเอาทางด้านของคลาสสิกเนี่ยไปล้วง
อืม
carry 2 carry ให้ได้สักตัวหนึ่งแล้วก็จัดการค่อยๆตามไปนะฮะแต่ว่า
ใช่ครับ อืม
ในหลาย ๆ ครั้งนะอย่างในคู่แรกนะครับ พี่แบงก์ก็เห็นได้ว่ามันมีทางด้านของลีซินพยายามจะทำเกมเนาะเก็บลูเซียน
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วเอสเรียวก็ยังใส่ damage จากด้านหลังได้อย่างต่อเนื่องครับอ้าวแล้วมาเป็นจันน่าครับ โอ้
อืม
ครับผม
support ครับผมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเล่นเป็น double carry เหมือนเดิมนะอาจจะเอาทางด้านโดของฝั่งรูเซียนจะไป mid lane ครับเรียบร้อยนะฮะเจอกับโอเรียนานะครับนะฮะ อืม
ใช่ครับ แล้ว
แบบ
แรงครับโอเลน่าแรงมากๆครับ เพราะว่า ด้วย mechanic skill ก็คือแรงอยู่แล้วนะ แล้วทางด้านของจันน่าครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะ อย่างที่พี่หนึ่งนะครับผมก่อนที่เขาจะไปเข้านอนวันนี้เขาก็พูดไว้นะครับว่าทางด้านของจันน่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นคู่กับ
อ่า
comp ลูเซียนได้นะครับ ไม่ผิดแปลกอะไรนะฮะจริงๆแล้วมันก็เป็นตัวที่แบบว่าใส่จังหวะได้ด้วยนะครับผม
ครับ
อย่างทางด้านโฮวิงเกลอย่างเงี้ยฮะที่แบบว่าทำให้
อ่า
พวกตัวเซตทั้งหลายแบบ สมมติว่าเรามียาสุโอะในทีมอย่างเงี้ยผู้ที่ต้องการตัว
อืม
support ช่วยเซตมันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ่า ก็จะ
โอ้ยแต่ว่า ครับ
ว่าครับว่าต่อเลยครับ
ผมลืมครับเมื่อกี้เพิ่งเห็นนะว่าตานี้มีซับรัมฮะ
เอา
เออ
บรอม
เดี๋ยวนะ
ใช่
ตานี้น่าสนใจแล้วครับเพราะว่าครับผม
คือเขาจะ คือเขากะว่ามาบล็อกกระสุนป่ะครับบล็อกกระสุนของทางฝั่ง
ใช่ครับ
ลูเซียนนะครับ ซึ่งจะเล่นแบบแนวหน้าจะจัดนะฮะ
โอ้โหแล้วไม่ใช่แค่กระสุนนะครับ ครับ skill อะไรพี่แกก็บล็อกได้หมดเลยอะคือยิงมาเหอะนะรับไว้หมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ นี่ฮะ ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดนะว่า King of Gamer ก็พยายามจะจัดการกับ comp 2 carry ตั้งแต่การ draft เป็นต้นไปเลยนะครับผมก็ต้องมาดูว่า in game เนี่ยจะเป็นยังไงครับ เพราะว่า draft ก็ส่วนหนึ่งนะ
อืม
เป็นคู่ของเอสเรียกับจันน่าแน่นอนนะฮะใช่ครับ
มาครับ
เพราะว่าลูเซียนก็ต้องไปกลางนะครับ เวลาเป็น2 carry นะครับ แล้วเป็น2 carry skill ด้วยนะครับผม โตกลับด้วยทางด้านของวินเทอร์ไบค์ใส่แล้วจันนา
ใช่ครับ
ถึกเหมือนกันครับ จนต้นเกม
ฉะนั้นก็พยายามจะไปคุมครับผมทางด้าน
ตอนนี้เนี่ย
minion ให้เรื่อยๆเนาะนะครับ โรวินเทอร์ไบบีดีก็น่าจะสบายครับคู่เอสเ l กับเจนน่าครับ
ครับ โอ้โหด้านบนการเล็งกับเลงตันยืนนานพอสมควรแน่นอนครับ เอาตรงนี้มาเนียนโอ้ได้ด้วยครับในส่วนของนี่ครับบัฟฟ้านะมาเต็มๆเลยฮะ
ใช่ครับ อ่า ไม่ได้มีวอร์เช็คตรงทางขึ้นไป buff ฟ้าผมระหว่างเชื่อมทางด้านตัวของมังกรนะก็เลยทำให้แบบเข้ามาเนียนขโมยไปก่อนเลยครับอย่างรวดเร็วครับผมนะฮะ
ใช่ครับ
จาวานก็น่าจะคุมๆอยู่แถวนี้แหละครับผมรอทางด้านของคอกีกับเจนบรัมครับ
ครับ
ไหล แบบหลุด position ออกมานะฮะ
ใช่ครับก็น่าจะเดินผ่านเข้ามาเนี่ยในจุดที่ J4 กำลังเดินมาพอดีหรือก็คือทางซ้ายของมังกรนั่นเองนะเลยผ่าน
ครับผม
เนี่ยจุดเล็กๆไปได้นะครับวอร์ดเล็กๆนะ
คราวนี้ก็ มาขโมยบ้างครับผมแต่มาก่อนนะยังไงดีฮะ
<laughs> ครับ
คลาสสิก
โอ้ย
อุ้ยแต่เหมือนจะบีบๆเข้ามาเหมือนกันครับรูเซียนครับผมแต่อย่างที่บอกครับรูเซียนก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับผมขอแบบ เลเวลเต็มๆก่อนฮะ item แบบส่วนหนึ่งนี่ฮะ เรียกได้ว่าเซิร์ฟปาร์ตี้เกมมิ่งครับก็เน้นแบบ pick off ไปแล้วกันแล้วก็อดทนฟาร์มไปเรื่อยๆครับนะฮะ ส่วนทางฝั่งทีม KOG ก็หาจังหวะครับผม gank นะฮะ น่าจะเป็นทางด้านของคลาสสิกฟาร์มอยู่ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวครับ เกมนี้ผมมองภาพว่าน่าจะแบบอึนๆกันอยู่นะในช่วงแบบ
ใช่แล้วครับ
lane phase และต้นเกมประมาณนี้ฮะ แบบหาเลเวลหิวเลเวลหิวตังกันอย่างเดียวครับตอนนี้
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับคลาสสิกเองก็ต้องการ
ด้านบนฮะ
evo skill เหมือนกันนะอย่างน้อยเลยคือต้อง
ใช่
skill แรกเขาก็ควรจะ evo ให้ได้นะเพื่อทำ damage สูงสุดแล้วก็รี
ครับ
cooldown ได้เร็วด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่า J4 เองก็ฟาร์มเดือดเหมือนกันนะตอนนี้มี J4 เนี่ยน่าจะทำเกมได้ดีนะเพราะว่าเป็น carry สาย skill แต่อย่างน้อยต้องไม่ใช่อย่างรัมนะครับที่จะเข้าไปนะไม่งั้นก็จะโดน
ครับ
cancel skill จาก Stand Behind มีหมดเลยนะฮะต้องไปแบบพวกตัวอื่นนะครับที่หนียากนะ
อ่า อืม โอ้
โอ้ยโดนกดดันจัดเลยฮะจากทางด้านของเอสเรียลซึ่ง
ใช่ครับผม
skill shot มันแรงอยู่แล้วครับ อย่างแบบเวลาเขา Arcane Shift เขาก็สามารถเป็น damage ฟรีได้หนึ่งครั้งด้วยนะ เป็น double shot ไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
ตัวที่แล้วคือ passive ของเขาอะครับ พอสมมุติว่าเก็บครบ4 stack ปึ๊ดอะเขาก็ยิงเร็วขึ้นอีกฮะโอ้โห
อ่า ใช่ครับ สู้ยืดเยื้อไม่ได้ครับกับเรื่องเอสเซียครับผม skill แบบ แรงมากอะตอนนี้
ครับ
โอเว่นครับ
ตอนนี้คือ 20 วินาทีนะครับ ก่อนที่ Objective ใหญ่ทั้งสองจะเกิดขึ้น
ครับ
เริ่มมีการคุม map อย่างจริงจังเกิดขึ้นแล้วฮะเพื่อที่จะเซตนะครับ ที่จะอย่างน้อยเนี่ยเอาทางด้านของ ตัวใดตัวหนึ่งนะ <laughs> ถ้าเกิดเป็นมังกรแดงนี่ก็ ซึ่งไม่เคยเห็นนะเหมือนเห็นบอกว่าเมื่อวานน่ะมังกรแดงอะ4คู่เลยนะ4เกมติดๆอะไรเงี้ยฮะก็ต้องมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับ
อือหือ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่มังกรไฟนะ ก็เลยมานี่ก่อนเลยครับ ทางด้านของลิฟเฮลอดเองก็เลือดค่อนข้างน้อยกว่าด้วยนะคือมันตีได้เร็วกว่าแต่ตอนนี้ครับเซอร์พาร์ตี้เองก็สนใจมังกรเหมือนกัน
ครับ
นะแล้วถ้ามาเยอะแบบนั้นก็น่าจะเอาได้เร็วเหมือนกันด้วยครับ ทูช็อตวาลาดไป
คอกีก็หยิบแพ็กเกจมาแล้วแต่ก็ยังไม่น่าจะทันครับผมอาจจะเสียมังกรไปก่อนครับแต่ด้านของ
ครับ
King of Gamers ก็เป็น ทางด้านเจิดปาร์ตี้ได้ไปครับส่วนแล้วก็ KOG ครับผมเขาก็ได้ ริเพอร์ไปนะครับผมแล้วก็ปล่อยด้านบนแล้วครับทันทีทันใดครับ นะฮะ
ได้ดันบ้านด้วยครับ จะเป็นโบนัสป้อมแรก First Turret ครับ
ใช่ครับ สบายครับเอาตังค์ไว้ก่อนครับแต่ด้านล่างนี่สิครับผมเหมือนจะโดนหรือเปล่าเอ่ยจาวานครับยังไงดี
โอ้พยายามจะสกัดไว้ ครับ เฮ้ย
เฮลโลแล้วก็เรียบร้อยไปครับผม ไม่รอดครับ คือเข้ามาไม่รู้นะฮะทางด้านจาวานนึกว่าจะโอบล็อกครับโดนโอบซะเองครับแล้วการเสียเพรเชอร์ไปยกหนึ่งมาต่อแล้วน็อกกลับมาอีกทีนะครับหนีไม่พ้นนะฮะ ไอตันครับผม
นิดเดียวจริงนะคือ
ครับ
เสียไปก่อนนะหน้าของชาวันแล้วก็จริงๆไอทันก็ควรจะกลับได้แล้วนะครับ แต่ว่า
ใช่ครับ
เขาพยายามจะยื้อไว้นะครับ เพราะว่าฮายาคุก็พยายามจะมาเสริมแล้วครับแต่ตรงนี้คือหนักมากๆนะครับอย่าลืมว่ามีทางด้านของบรัมนะสามารถโถม
อ่าฮะ
drive เข้าสู่ turret ได้เลยครับอุ้ยตรงนี้มันขโมยด้วยดิว้าตัดภาพกลับมาคาที่ขโมยในส่วนของวัฟฟ้ามาด้วยอีกหนึ่งฮะ
ครับผม เป็น Evo skill หนึ่งครับผมเทสเดฟีเทสเดเฟียนะฮะ
เอา แล้ว เดี๋ยวใช่ครับ
ครับผม
ไม่สัมผัสกับความกลัวของพวกมันหน่อยนะฮะแล้วคือน่ากลัวจริงครับเพราะว่าพออัพแล้วมันเร็วขึ้นครับรี
อ่า
cooldown เร็วมากๆแล้วมันก็แบบว่าตีเพื่อลดได้ด้วยดังนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
damage ก็จะแบบแรงมหาศาลมากๆนะครับตอนนี้น่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในการหยุด comp 2 carry ลูเซียนสูงฮะ
ครับ ลงมาจังหวะนี้ครับ
โอ้
SD ครับยังไงครับ Unbreakable ก่อนฮะ และนี่ครับผมไหลออกไปครับผมคิรี่ แล้วก็แคริงรอไว้ครับ
เนี่ยแค่เปิดแบบว่ามี skill ยิงปึ๊บก็ Unbreakable แล้วก็โดดไปก็ได้ไหมหรือ Stand Behind มีไปไหมไปสร้างระยะแล้วก็ชิลเลยครับหลังจากนั้น รับได้หมดเลยครับ
อ่า
กว่าจะต้องคือ
รอจะจัดการชิตวัต ครับมารอแล้ว
วิลแล้วพี่แบงค์ครับตรงนี้ครับคือ7นาทีก็จริงนะแต่ว่าการเงินค่อนข้างจะแตกต่างกันนะ
<laughs>
third party ดูแบบน่าเป็นห่วงจัดๆเลยครับมันต้องแบบตามอย่างน้อยสักพันสองพันน่ะถึงจะแบบดูดีแต่ตรงนี้มัน
ครับ อ่า
3-4 พันนะครับ
ใช่ครับ ต้องบอกกันว่าไอ้ตัว ฝั่ง KOG ครับผมเขาคุมไปเรื่อยๆครับผมนะแต่ก็ ไม่ได้ประมาทนะเพราะว่าถ้าปล่อยทั้งด้านลูเซียนเนี้ย กับตัวเอสเซียนี่เกิดก็หนักอยู่ครับเป็น อะไรที่ยากครับเอาวิแล้วโอเว่นเข้ามาก่อนครับผมต้องรีบออกไปครับเมรี่ฮะ เมรี่
ครับ <laughs> มีแต่ตัว save ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
โดดถอยออกมาจานายังแบบโอวิ่งเกล save ไว้ได้คือใครเดินเข้ามาก็จะเจอพายุแล้วก็ลอยขึ้นเสียจังหวะอยู่ดีนะครับ
คือเขากล่าวว่าแบบ
ของหน้า
เราเลี้ยงฟาร์มไปเรื่อยๆครับ third party ตามที่ว่าไว้คือเมื่อกี้ก็ลูเซียนครับก็จ่ายตัวของ
ใช่ฮะ ใช่
ultimate ครับผมนะฮะเคลียร์ minion ออกไปครับพยายามจะรักษาผมเทอร์เนอร์เทอร์เรตครับแรกตรงกลางไว้อยู่โดยตลอดครับผมเพราะว่าเป็น ส่วนที่คุมพื้นที่ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ ตอนนี้น้องเคนี่แตกต่างจากตาที่แล้วมากนะครับแม้ว่าจะออกเป็น damage ทรงเดิมเลย Ruined King กับ Black Cleaver แต่ว่า เป็นเกมที่เขาได้เล่นไงเพราะว่าแบบ third party มันช้าอยู่แล้วนะครับจาก comp 2 carry ดังนั้นเนี่ย
ครับ อืม
การออกมาแบบนี้ก็คือสามารถไล่ล่าได้สบายเลยครับคือถ้าไปออกของแท้งก็คือเหมือนแบบไปยิ่งยื้อให้มัน late ขึ้นไปอีกนะดังนั้นเขาคือออกของมาเพื่อกดดันโดยเฉพาะครับ
ครับผม
โอ้ยเลนบน
เกียร์ไปตรงกลางนี่บวกกันอีกแล้วครับคอกี้ว่าเหมือนจะวอลคีรีเขาไปเปิดครับผมแล้วก็เกือบตายครับผมฝั่งแป้งครับทูช็อตบาราดมาไม่โดนครับจังหวะนี้และนี่ก็เซฟิเชอร์ไปครับผมก็ถอยเหมือนกันครับผมเอสตีครับปรากฏว่าไม่มีใครตายผมฝั่งแป้งครับพี่แกเข้าไปลึกก็จริงครับผมและจันน่าเมื่อกี้ผมจ่ายเล่นบอลสูตรครับผมเพื่อฮิลไปเลยฮะเพราะว่าเขาจะเอา
ตรงนี้ดัน
object ต่อผมแต่ที่ไหนได้ผมเป็นการ space created ครับผมคาซีครับผมจะทำตาม timing ทันหรือเปล่าแล้วตอนนี้ชินวันครับผมครับโดนไปหนักอยู่เหมือนกันชินวันแปดออกไปครับผมมีย้ำต่อครับโอเว่นคาตากิซึมเข้ามาจับล็อกต่อชินวันเรียบร้อยไปแล้วครับผมจังหวะนี้ในการที่ก็เอสซีครับผมวินเทอร์ไบกันเข้าไปฝั่งแป้งครับผมครับเข้ามาเติมเลือดเป็นเต็มเปี่ยมผมแล้วก็มีไซบารันอัดเต็มข้อผมและเป็นคาซิกไล่เก็บงานครับผมรัวๆไปฮะเมรี่
แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยครับสำหรับน้องแค่ตัวนี้ฮะคือหลังจากเปิดโดมินันต์นี่ไม่มีใครกล้าแตะเลยครับแตะทีมันก็ดูดเลือดกลับคืนมานะเขาค้ำแต่ตอนแรกที่ว่า
ครับ
SD เหมือนจะแตะก็เนี่ยน้องเคก็มารับต่อให้แบบสบายๆครับแล้วก็มีเวลา reset ในการที่จะ Unbreakable ขึ้นมานะครับอุ้ยฮายาคุจะไล่ล่าต่อเลยครับ
ยังไงครับ
slow ไว้ครับผม
ซุยไซแต่ก็เข้าเรสเรดีๆครับผมแล้วก็มีด้านของฮันนี่ฟรุตครับคอยครับไม่อยู่ครับแล้วก็
ใช่ฮะ
set up vision กันไปครับมาดู replay กันนิดนึงครับผมคาซิก็กัดฟันตีมังกรครับผมแต่ก็ไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรมากมายครับผมในขณะเดียวกันจันหน้าบอกเขาไปจ่ายมอนซูนครับผมเพื่อที่จะฮิวครับเติมไฟกันต่อครับแน่ละฮะพอเข้าไปครับเป็นจังหวะที่คอกีครับผมเขากลับบ้านไปแล้วครับผมแล้วเขา
โอ้ย
กลับมาเติม damage ได้ไวกว่าผมเสีย timing กันไปครับสำหรับเรื่อง third party ครับสู้ timing ของ KOG ไม่ไหวครับผมกลายเป็นว่าเมื่อกี้ที่บวกไปไม่เสียคอกิแล้วก็ได้ skill ultimate ของจันน่าไปอีกด้วยครับ รวมถึงทูช็อตบาราด
แล้วคือเมื่อกี้แอบสังเกตนะแบบไอตันนี่อยู่มุมแบบโอ้ย
อ้าว อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงดีครับซุยไซซุยไซผมครับผมรัสเลสพิรุสเลสพีเดเตอร์ครับและตอนนี้ครับก็แลก trade กันไปครับ โอ้นี่ถือกับใจเอาตีล็อกไว้เลยครับโอเว่นครับไม่ยอมปล่อยฮะ
ครับ <chuckles> ใช่ครับ คือตัวเดียวแบบนี่ขนาดว่ามารุม2นะยังได้ไปก่อน1ก่อนที่จะตายแถมเป็นลูเซียนด้วยครับ
อ่าฮะ
คือเมื่อกี้ตอน fight นะก่อน fight ผมแอบเห็นนะว่าทางด้านของเอสเรียลเนี่ยคือเขาเลือด low มากๆนะครับ กลายเป็นว่า comp 2 carry ที่อีก1 damage ไม่พร้อม มันก็แบบแทบจะโอกาสชนะเป็นศูนย์เลยนะครับ ต้องดูเรื่องของแบบ เพื่อนให้ดีนะครับ ว่าแบบพร้อม fight แค่ไหนผมว่าการคอยยังมีปัญหาอยู่นะ
ครับ
ตรงนี้ฮะแต่เมื่อกี้เขาก็จ่ายเข้าไปแล้วด้วยแหละครับ ก็ <laughs> เลยตามยังไงก็ อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องแบบไฟให้ได้ก่อนนะฮะไม่งั้นก็คือจะแตกฟรีๆครับ
ดูช็อตบาลาดกวาดเลยครับ
โอ้
เช็คไปที่ด้านหลังของบารานาชอครับ หลังแป้งก็เหมือนจะโดนแล้วผมก็ค่อนข้างเจ็บอยู่ครับผม แม็กเลือดไม่เต็มครับแต่ก็มิสไซบารายบอกเช็คเข้าไปครับผมรัวๆฮะยืนไม่ไหวครับ third party ครับต้องถอยมาหนึ่ง step นะฮะ position นั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อันตรายครับ เรื่องของ position มันสำคัญมากนะแล้วก็ผมรู้สึกว่า ถึงแม้ Third Party จะดูเหมือนแบบมีจันนาคอยป่วน แล้วก็แบบ Cataclysm ของโอเว่นคอยแบบขัดการเดินแต่ King of Gamer เขามี skill save เยอะมาก แล้วเขาไม่ได้ต้องการหนีเลยฮะเผลอๆเนี่ยจะชอบด้วยซ้ำไปกับ Cataclysm ฮะมันเป็นดาบสองคมนะ อย่างแบบโอเลน่าไอ้ลูกบอลของเขาอ่ะมันแบบ command ของเขามันสามารถที่จะทำ damage เป็น AOE ได้อยู่แล้วนะแล้วก็น้องเคนี่คือโดดพร้อมใส่เลยครับเปิดเลยครับ โดดรับเลยอ่ะ
น่าสนใจครับแล้วตอนนี้บีบเข้ามาเลยครับ ยังไงต่ออุ้ยเห็นเล็กแค่ครับผมจ่ายถึงด้านของ skill มาครับผมจากมุมนี้ครับเข้าแบบไม่ต้องคิดมากครับผม โอ้แล้วยังไงต่อดีครับชินวัตรครับผมโดนยกมาหนึ่งทีผมเข้าไปใส่เลยครับผมกราเซียฟิเชอร์สวนมาผมจังหวะสวยครับเซฟชินวัตรไปได้แล้วโอเว่นครับผมงานเหงาครับแบบนี้ครับร่วงหล่นกันไปครับผมส่วนไอตันก็พยายามจะสแปมครับผม skill ability ไปแล้วแต่ก็ ไม่สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้ไม่สามารถเก็บ kill จากด้าน KOG ได้และ KOG กัดฟันครับผมเข้าย้ำต่ออีกทีครับที่ด้านบารอนชอจะสบายหรือเปล่ามีเท่นปรามครับผมพยายามคัดไว้อยู่ครับผมจังหวะนี้ครับลวงชิตวันไปแล้วผมแต่เป็นการยื้อไหวไหมยื้อไหวหรือเปล่าบารอนชออีกนิดอีกนิดอีกนิดหน่อยได้ไปครับผมครับทางด้านของฝั่งทีม KOG แล้วทีนี้ครับผมฝั่งด้านบอมครับผม Stand Behind Me ครับผม Unbreakable ครับล็อกดึงกันไว้ครับอันเตะครับผม Recurring มาแล้วก็ทูช็อตบาราดกวาดย้ำต่ออีกทียังไม่พอผม damage ในจังหวะนี้ครับของ Third Party ครับ เรียบร้อยครับผมทีม KOG ได้บารอนไปครับ
โอ้โห หลาย skill นี่ถูก SD ล้างหมดเลยนะอย่างจังหวะสุดท้าย two shot Barrage ก็ไปไม่ถึงครับ เพราะว่าโดน Unbreakable กันเอาไว้ได้หมดเลยฮะถึงแม้เมื่อกี้เขาเป็นเป้านิ่งนะ เพราะว่าเขาพยายามจะเอาบารอนก่อน เอ้ยตรงนี้ฮะ ยังเปิดต่ออยู่ครับ
เอาแล้วครับผมยังไม่หยุดครับผมเป็นจังหวะครับสติหลุดลอยกันหรือเปล่าไว้ครับตึงไม่พร้อมไหมรู้ว่า KOG ไม่พร้อมแต่เขามาเติมพร้อมไกลไวกว่าจังหวะนี้ครับล้วงไปเดี๋ยวผมอันติสับเดินสุยไซตายไปก่อนครับผมทำได้ดีครับแต่นี่ครับผมความนรกของด้านคอกีครับผมยิงยับยับผมมิสไซอัดเข้าเต็มข้อแล้วก็หมดดงครับผมทางด้านของเทิร์ดปาร์ตี้ครับทางฝั่ง KOG ครับนำพาทางด้านตัวของ minion wave ครับผมมาพร้อมบับบารอนชอครับผมเสียป้อม2ไปครับผมแล้วก็ไหลต่อผม turret 3กันเลยทีเดียวน่าจะปิดทางด้านของ Nexus ไปในม้วนเดียวครับผมนะทางด้านของฝั่ง League of Legends Wild Rift ในแมตช์คู่นี้ครับ KOG กับ Third Party Gaming และ KOG เก็บไป 1-0 ครับ One Shot One Nexus
โอ้โห คือต้องชื่นชมนะในจังหวะสุดท้ายนะครับกับทางด้านของเลงนิตันเลยคือเปิดโดมินัสแล้วก็พยายามจะ trade เพื่อยื้อให้คอกี้นะครับนะมาเติม fight ได้ทันแล้วคือคอกี้ครับจ่ายมีแพ็กเกจอยู่แล้วด้วยครับมาจากทางด้านหลังเนี่ยแล้วแผงหลังโหวงมากเลยครับไม่มีใครสังเกตเลยนะแล้วคือแค่รับ damage จากข้างหน้าที่อยู่ในป้อมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคาสิกนะหรือว่าโอเลน่าที่เป็น AOE อยู่แล้วแค่นั้นก็เกินเบอร์แล้วนะครับพอมีทางด้านของคอกี้มาปิดด้านหลังอีกเนี่ยหมดโอกาสหนีรอดเลยครับกลายเป็นว่าโดนล้อมแล้วก็แตก5ไปในท้ายที่สุดนะนี่คือพลังของทุนนิยมครับและโดยเฉพาะทางด้านของเรนตันที่แบบว่าได้ดีมาตั้งแต่ต้นเกมครับแบกมายับยับเลยครับผมเพราะว่า ตัวเขาเนี่ยปกติถ้าเกิดว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าอันตรายนะเขาก็อาจจะไปออกเป็นพวกเกาะแต่ตาเนี่ยครับเขารู้ว่าเขาต้องมาเจอกับ comp 2 carry ไม่จำเป็นต้องออกพวกเกาะเล่นเกมเร็วเป็นสายแบบ
ครับ
damage เพื่อที่จะกดดันสูงสุดเลยก็ยังทำได้ครับเพราะยังไงทางด้านของ Third Party ก็เล่นช้าอยู่แล้วครับผมโอ้ ตรงนี้ฮะ โอ้เห็นได้เลยว่า damage เวทหนักจัดเลยครับชิตวันนะออเรน่าอย่างที่บอกนะว่าบางทีเนี่ย คาทาคิซึมมันเป็น ดาบสองคมครับเวลาแบบใส่กันเอาไว้แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะชอบก็ได้ อารมณ์มันจะคล้ายกับ พวกตัวที่แบบชอบใส่ AOE ทั้งหลายแบบเหมือนซิกหรืออะไรเงี้ยนะครับที่แบบว่าพอศัตรูอยู่นิ่งๆแล้วอย่างชอบเลยฮะตรงนี้เป็นใครครับ MVP
เป็นทางด้านตัวของเชื่อวันครับผมค่า3ตาย2 assist 9นะครับผมโอเรียนาครับเราอาจจะไม่ค่อยเห็นชิตวันนะครับผมในส่วน frontline สักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่านี่ครับเขาอยู่แทบจะ backline เลยครับผมคอย
ยืน
สแปมนะครับผมใช่สแปมทุกอย่างคือเขาพยายามโดนล้วงแล้วแต่เขารักษา
ครับ
position ได้เป็นอย่างดีครับแต่อีกอย่างหนึ่งก็ต้องชมท่านบรอมนี่แหละครับผมเขาสามารถ
อืม
protect นะครับผมนะฮะตัวสำคัญสำคัญได้ในหลาย ๆ จังหวะครับผมนะฮะ Player of the Match ครับชิตวันครับผมทางด้านโอเรียนาครับค่า3ตาย2 assist 9เงิน 11,000 ครับ
อย่างที่พี่แบงค์บอกเลยนะครับว่าความเหนื่อยตาเนี้ยตกอยู่ที่บรัมเต็มๆเลยครับเพราะว่าต้องรับ skill ทั้งลูเซียนแล้วก็ทางด้านของเอสเรลอย่างเต็มที่ฮะแต่ว่าตานี้ทำได้ดีนะแถมยังแบบกันเพื่อนที่อย่างเอาอยู่นะครับโอเลน่าหลายครั้งก็ถูก save เอาไว้ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆครั้งก็เป็นทางด้านของเลเนตันด้วยนะที่ถูก save แล้วก็แบบพอ skill reset ก็กลับมาฆ่าได้นะครับก็กลายเป็นการพลิก fight ไปนะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะ
ครับ
KOG หรือว่า
อืม
King of Gamers ในเกมแรกนะครับแต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งเกมนะครับผมเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อหลังจากเกมที่2พร้อมครับ